สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Business Breakthrough นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาคุยคำศัพท์แล้วก็ภาษาที่ใช้ในวงการธุรกิจนะคะ ภายใต้หัวข้อว่า colorful expression of business idiom ค่ะ เวลาที่เราทำธุรกิจเนี่ยนะคะ เราจะเจอ idiom มากมายในการติดต่อธุรกิจนะคะ ซึ่งคำติดต่อธุรกิจเนี่ยนะคะ ถ้าทำออกมาเป็น idiom นะคะ ก็มีความ colorful หลากหลายมากมายเลยนะคะ ถ้าเราไม่รู้ idiom นะคะ หลาย ๆ ครั้งเราอาจจะสื่อสารกับเพื่อนฝรั่งหรือนายฝรั่งไม่รู้เรื่องก็ได้นะคะ เราลองมาดูกันค่ะว่าสำนวนต่างๆ ที่ใช้ในวงการธุรกิจเนี่ยเราเข้าใจดีพอหรือยังนะคะ เริ่มต้นจากคำแรกเลยนะคะ ก็คือคำว่า take a bath นะคะ ปกติแล้ว take a bath เนี่ยแปลว่าอาบน้ำนะคะ take a bath take a shower ฟังแล้วก็ดูสดใสดี แต่ถ้าเราเนี่ยไปเจอธุรกิจที่ take a bath เนี่ยคงจะไม่สดใสแน่ๆเลยนะคะ When the business take a bath นั้น หมายถึงว่า business นั้นกำลังแย่เลยนะคะ take a bath เนี่ยแปลว่าล่มจมค่ะนะคะเหมือนจมน้ำเลยนะคะเหมือน take a bath เลย ข้อควรระวังในการเขียนคำว่า bath นะคะคำนี้คนเขียนผิดบ่อยมากเลยค่ะ เราสะกดด้วย bath นะคะไม่ใช่สะกดด้วย baht เพราะว่าถ้าเราเขียน baht จะแปลว่าเงินบาททันทีเลยนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างของ take a bath กันนะคะ If you are the landlord who can't find any tenant for your property ถ้าคุณเป็นเจ้าของสถานที่ คุณเป็นเจ้าของที่ดิน และไม่มีผู้เช่า ว้าว ธุรกิจของคุณกำลังจะแย่แล้วล่ะค่ะ You are taking a bath on your investment in the property คุณกำลังจะล่มจมกับการลงทุนในครั้งนั้นแล้วนะคะ ก็ไม่มีใครอยากจะ take a bath in the business จริงไหมคะ นอกจากนั้นนะคะ ยังจะมีidiom คำที่สองที่น่าสนใจที่ colorful มาก ๆ เลย tighten your belt ปกติแล้วคำนี้ไม่ยากค่ะ เพราะว่าในภาษาไทยเนี่ยนะคะ เราจะมีสำนวนรัดเข็มขัดอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทุกคนทราบดีนะคะว่ารัดเข็มขัดแปลว่าประหยัดและทราบไหมคะว่าสำนวนรัดเข็มขัดในภาษาไทยก็มาจากภาษาอังกฤษคำว่า tighten your belt นั่นเองนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างการใช้ tighten your belt กันนะคะ If your company took a bath and losses are severe, it could lead to cut being made. ถ้าบริษัทของคุณเนี่ยนะคะมันสูญเสียเงินเป็นจำนวนมากมันใกล้ล่มจมแล้ว มันก็จะทำให้จะต้องมีการประหยัด The company and employee will have to tighten the belts. เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะทั้งบริษัทเลยจะต้องช่วยกันประหยัดหรือ reduce how much money is spent นะคะลดจำนวนเงินที่จะใช้ลง เราไปแล้วนะคะสองคำเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ ไม่ว่าจะเป็น take the bath นะคะหรือ tighten your belt นะทีนี้เราพูดแต่สิ่งที่มันขาดทุนไปเยอะแล้วนะ เรามาพูดถึงการได้เงินบ้างดีกว่านะคะ ในการทำธุรกิจนะคะ เมื่อเราได้เงินเยอะๆ เราได้ส่วนแบ่งเยอะๆ เราเรียกส่วนแบ่งเยอะๆ อันนั้นว่า the lion share นะคะถ้าพูดถึงสิงโตนะคะสิงโตเป็นเจ้าป่าค่ะ อยู่ใน idiom ไหนเนี่ยนะคะ idiom นั้นพูดถึงความยิ่งใหญ่ เช่นเดียวกับ business idiom อันนี้คือ the lion share the lion share ก็คือส่วนแบ่งที่มากมาย ส่วนแบ่งที่มหาศาลเลย ยกตัวอย่างการใช้นะคะ Many well-run business reward hard work and it is only right that Those employees who put in the most time, energy and effort should receive the lion's share. บางท่านเนี่ยนะคะอาจจะเห็นประโยคนี้ยาวครูคงมีวิธีค่ะ ให้ท่านเนี่ยเข้าใจประธานกริยาให้ชัดเจนขึ้น นั่นก็คือเครื่องหมายวงเล็บค่ะ เราลองมาดูกันนะคะ ประโยคนี้บอกว่า Many well-run business reward hard work จบเลยนะคะ ประโยคแรกว่าบริษัทที่ประกอบผลมาดีเนี่ยนะคะ ก็จะให้ผลตอบแทนกับความขยัน And it is only right that มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ those employee และเห็นคำว่า who ไหมคะ เปิดวงเล็บหน้า who เลยค่ะ แล้วก็ปิดวงเล็บตรงหลัง effort ในวงเล็บที่เห็นอยู่บนหน้าจอเนี่ยนะคะ นั่นก็คือส่วนขยาย ประธานของประโยคยังเป็น those employee ลูกจ้างเหล่านั้นเนี่ย verb ก็คือ should receive the lion share ไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ ถ้าเราเนี่ยจะใช้แค่ประโยคสั้นๆ ไปเรื่อยๆ เพราะประโยคสั้นๆที่พูดไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เราดูเด็ก มันจะดูแล้วไม่ professional เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ลองใส่ส่วนขยายดู สำนวนที่ 4 ค่ะ เป็นสำนวนที่จริง ๆ แล้วเราเจอบ่อยนะคะ แต่หลายท่านเนี่ยแอบไม่รู้ว่าคำนี้แปลว่าอะไร I need it yesterday ค่ะคำว่า I need it yesterday เนี่ยไม่ได้หมายถึงจะต้องนั่ง time machine ย้อนเวลากลับไป yesterday I need it yesterday เนี่ยนะคะเป็น idiom ค่ะ แปลว่า I need it now I need it as soon as possible ฉันต้องการงานชิ้นนี้อย่างด่วนที่สุดเลย ถ้าจะเทียบแล้วนะคะฉันต้องการตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ I need it yesterday สำนวนต่อไปสำนวนที่5นะคะก็คือสำนวนคำว่า the 11th hour the 11th hour เนี่ยนะคะแปลว่าในวินาทีสุดท้าย อะไรก็ตามนะคะที่เป็นเส้นยาแดงนะคะที่ใกล้จะ deadline due date แล้วนะคะ และในที่สุดเราทำเสร็จในวินาทีสุดท้าย เราเรียกอันนั้นว่า the 11th hour เช่น Yesterday I tried to send the report the 11th hour เมื่อวานนี้เนี่ยนะฉันพยายามที่จะส่งรายงาน ในที่สุดก็ส่งทันเวลานะคะฉันส่งในนาทีสุดท้ายเลย เอาละค่ะ เราได้สำนวนไปแล้วเยอะแยะไปหมดเลย แล้วเคยได้ยินสำนวนอันนี้ไหมคะ pass the buck pass the buck แม่สำนวนอันนี้นะดูแล้วไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นักนะคะเพราะว่าเป็นการปัดภาระค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เราเนี่ยนะคะไม่คิดจะรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำอยู่ I try to pass the buck They try to pass the buck ต่อมาค่ะ ก็คือ think outside the box think outside the box คิดนอกกรอบเอ๊ะคิดนอกกรอบคือคิดแปลกๆคิดนอกกรอบคือคิดเพี้ยนๆไม่ใช่ค่ะ think outside the box เนี่ยหมายถึงมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์คิดสิ่งที่เป็น innovative คิดในสิ่งที่สร้างประโยชน์ทรงคุณค่าต่อมานะคะสำนวนคำว่า downtime downtime ก็คือเวลาที่ว่างจากการทำงานค่ะเวลาที่ว่างจากการทำงานเมื่อถึง downtime นะคะบางคนก็นั่งเมาส์กับเพื่อนที่ทำงานนะคะบางคนก็ชวนกันออกไปกินกาแฟนะคะยกตัวอย่างประโยคนะคะ If you have some downtime this week, please brainstorm some idea for the next time outing.
ถ้าในสัปดาห์นี้เนี่ยนะคุณเนี่ยมีเวลาว่างจากการทำงานเนี่ยเรามาระดมความคิดกันเถอะนะคะในการที่เราจะต้องออกไป field trip outing ก็คือ field trip ในสัปดาห์หน้าในครั้งต่อไปค่ะสำนวน business idiom สนุกสนุกนะคะลองนำไปใช้นะคะรับรองค่ะ เพื่อนฝรั่งหันมามอง อุ๊ย เธอไปทำอะไรมาทำไมภาษาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ